จากตัวเราก่อนอาศัยตัวเราเป็นพยาน เวลาที่ใครจะเจริญเมตตาต้องมาดูตัวเองว่า เรามีความรักสุขเกลียดทุกข์อย่างไร คนอื่นก็เป็นแบบนั้นแหละ และให้เราใส่ใจมีเมตตาทำความรู้สึกปรารถนาดีกับตัวเราอยู่บ่อยๆให้เป็นประจักษ์พยานว่าเออเรารักสุขเกลียดทุกข์อย่างนี้นะ คนอื่นก็เป็นแบบนั้นแล้วเราก็แผ่ความปรารถนาดีไปที่บุคคลอื่น อย่างนี้จะลดแรงเสียดทานได้ หมายความว่าเราก็ไม่เดือดร้อนโดยตัวของเรา คนอื่นที่สัมผัสกับเมตตาจิตของเราได้ ก็ไม่เดือดร้อน นะอันนี้โดยมาก พุทธบริษัทในอดีต ที่เจอกับเหตุการณ์ร้ายๆเนี่ยเขาจะใช้วิธีนี้ วิธีเจริญเมตตา เจริญเมตตาโดยไม่ถือโทษโกรธเคืองบุคคลแม้กระทำความเสียหายให้เกิดขึ้นแก่ตน อันนี้ยกตัวอย่างนิดหนึ่งมีพระนางมัลลิกา มีสามีอันเป็นที่รักแล้วก็มีลูกชายอันเป็นที่รักลูกชายฝาแฝดอยู่ สิบหกคู่ เมืองไทยเรามีไหมคลอดทีคราวละคู่คราวละคู่สิบหกครั้ง เมืองไทยของเรามีไหมยังไม่มีนะอินเดียมี และแต่ละคนเก่งมากมีความรู้ความสามารถจนได้รับการแต่งตั้งจากพระราชา ให้เป็นทหารให้เป็นผู้ที่คอยดูแลกิจการอะไรต่างๆแต่ปรากฏว่า พระราชาถูกแรงยุยง เลยขาดวิจารณญาณ เลยสั่งฆ่า ผู้เป็นพ่อกับลูก ตายกันไปสามสิบสอง ลูกกับสามสิบสองพ่ออีกหนึ่งกับสามสิบสามชีวิต เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นเป็นไปในคราวที่ผู้เป็นภรรยาหรือผู้เป็นแม่ ถ้าเป็นภรรยาก็คือ สามีตาย ผู้เป็นแม่คือลูกชายตาย ในขณะที่ ผู้เป็นภรรยากับผู้เป็นแม่เนี่ยกำลัง เลี้ยงหรือถวายอาหารอังคาส อาหารพระภิกษุอยู่โยม ก็มีคนนำจดหมายน้อย มาบอกว่า สามีของเธอเนี่ยถูกฆ่าตาย ลูกของเธอทั้งสามสิบสองคนถูกฆ่าตาย แกก็รับ จดหมายน้อยนั้นไว้ในพก แล้วก็ ดูแล ถวายอาหารพระปกติไม่ทำให้ใจเสียหายเลยโยม ความรู้สึกแบบนี้ถ้าถามเราเนี่ย จะเกิดขึ้นกับเราได้ไหม ถ้าถามอาตมานะจะต้องโทรศัพท์หาว่าใครเป็นอะไรบ้างคนที่เหลืออยู่ยังไงคงจะไม่ได้วางใจนิ่งขนาดนั้นเพราะอะไรใจของเราอาจจะไม่ได้ฝึกแบบที่นางคนนั้นฝึกนางมาริกาฝึกแกไม่มีความรู้สึกโกรธเคืองแม้แต่นิดเดียว กับใครคนที่ฆ่า สามีของตนเอง ไม่โกรธเคืองคนที่ฆ่าลูกชายของตนเองทำได้ยังไง แสดงว่าเขาต้องมีกรรมฐานนะ เขาต้องมีวิธีที่จะให้จิตใจของเขาอยู่กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ทำให้ใจไม่กระเพื่อม ฉะนั้นทุกวันนี้โยมต้องระวังนะโซเชียลเนี่ยมันทำให้ใจเรากระเพื่อมนะ โดยเฉพาะความชอบใจไม่ชอบใจ ใน ในบริบทที่เราอิง กับใครเป็นพิเศษอย่างเช่นว่าถ้าโยมชื่นชมโยมอาจารย์เบียร์ เป็นพิเศษ แล้วมีใครอาจจะพูด ว่านู่นนั่นนี่แบบที่ทำให้เกิดความเสียหาย มันจะเป็นปัจจัยแก่โทสะโยม ภาษาพระเรียกว่าอาฆาตวัตถุ วัตถุที่ทำให้เกิดความโกรธ เขาสมมติว่าเราชื่นชม ยกย่องอาจารย์เบียร์แสดงว่าอาจารย์เบียร์เป็นที่รักที่เคารพของเรา ใครก็ตามที่มาทำให้คนที่เรารัก ที่เราเคารพเสียหาย มันจะเป็นปัจจัยแก่ความโกรธเป็นแบบนี้เลยนะ เขากำลังทำให้เราเสียหายโดยตรงเราก็โกรธได้ เขากำลังทำความเสียหายให้คนที่เรารัก เราก็โกรธได้เขาไปทำดีกับคนที่เราเกลียดก็โกรธได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็แปลกประหลาดมากเขากำลังทำดีแท้ๆมีคนกำลังหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับอีกคนหนึ่งที่เขากำลังได้รับความทุกข์แต่คนคนนั้นเราเกลียด แทนที่เราจะอนุโมทนานะก็อาจจะทำบุญอยู่ก็ได้นะแต่เรารู้สึกไม่พอใจก็ได้ อันนี้ต้องระมัดระวัง เพราะอะไร เพราะทุกครั้งที่ความโกรธหรือความเกลียดเกิดขึ้น มันไม่ได้เกิดขึ้นที่คนอื่นนะมันเกิดขึ้นที่ใจของเรานั่นแหละ และเรากล้าพอไหมที่จะรับผลของความโกรธความเกลียดที่จะเกิดขึ้นต่อไปข้างหน้า ถ้ากล้าก็ไม่เป็นไรเพราะของใครก็ของใครอยู่แล้วเออ คนไหนมีความโกรธความเกลียดแล้วยังไม่ออกมาทางกายทางวาจาก็ยังยังพอเป็นไปได้อยู่เพราะมันยังไม่ถึงกับเป็นกายกรรมวจีกรรมแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่ออกมาทางกายทางวาจาเป็นกายกรรมวจีกรรมแล้วแล้วก็โอกาสที่จะได้รับวิบากต่อไปมีสูง ฉะนั้นนางคนนี้เนี่ยฝึกใจไว้ดีนางมาริกาเนี่ยนะ อังคาด พระภิกษุโดยที่ใจ อาตมาเคยสอนพระเณรอยู่ที่วัด วัดหาดใหญ่สิตาราม มีหมาตัวหนึ่ง มันถูกกัด บริเวณคอเนี่ยแผลเวอะเลยนะ และมันก็มีกลิ่นเหม็น ตัวมันนะเวลามันไปไหนมาไหนนะมันไม่ได้แยกกลิ่นไว้ตั้งหากมันมาทั้งกลิ่นทั้งปฏิกูลเลยและมันมันนั่งมันนอนใกล้ห้องเรียน โอ้เหม็นมากโยมสอนหนังสือไม่ได้ อาตมาก็เอาน้ำ เอาภาชนะเนี่ยถังน้ำไปรองน้ำแล้วไปสาดมันออก ถามว่าหมาตัวนั้น มันเป็นสัตว์ที่ได้รับความทุกข์ใช่หรือไม่ใช่ สิ่งหนึ่งที่ควรเกิดขึ้นแก่อาตมาคือกรุณาใช่หรือไม่ ใช่ แต่อาตมาเอาน้ำไปสาดมันมีกรุณาไหม อ้าวโยมกำลังว่าอาตมาหรือเปล่าเนี่ย เออไม่มีกรุณา มันไม่ได้คิดว่าเฮ้ย ท่านเป็นพระนะฉันจะเกิดกับท่านไม่เกี่ยวโยม อย่างนี้เรียกว่าใส่ใจไม่แยบคายภาษาพระเรียกว่าอโยนิโสมนสิการ เห็นไหม แต่อีกรูปหนึ่ง เพื่อนอาตมาเองพระอาจารย์มหามรชัยจารุวรรณโน เห็นหมาตัวนี้แหละ พาหมามา เอาน้ำ ล้างแผลเอาพวกอุปกรณ์อะไรต่างๆมาล้างแผลแล้วเย็บแผลให้ เข็มก็คือเข็มเย็บผ้า ด้ายก็คือด้ายเย็บผ้า เย็บให้ เจอหมาตัวเดียวกัน แต่สภาพจิตไม่เหมือนกัน อาตมาเห็นเออ ทำไมเราถึงไม่เป็นแบบนั้น อันนี้อยู่ที่ว่าเราฝึกหรือไม่ฝึก ไม่ใช่หมายความว่าอาจารย์ท่านพิเศษ และอาตมาไม่พิเศษ ความพิเศษหรือไม่พิเศษอยู่ที่ว่าใครฝึกหรือใครไม่ฝึก ก็เลยเห็นได้ว่าโอ้อาจารย์ท่านฝึกมา พอฝึกมาปั๊บเนี่ยมันจะไม่ได้เกลียดสิ่งปฏิกูล เพราะหมามันถูกกัดมามันมีแผลอาจารย์ท่านไม่ได้สนใจว่ามันเหม็น แต่อาจารย์ใส่ใจว่าหมาตัวเนี้ย มันได้รับความทุกข์ เลยไปช่วยมันมา อย่างนี้ อาจารย์อมรชัยไม่ต้องบอกไม่ต้องสอนอาตมาเลยอาตมาเห็นเหตุการณ์และรู้เหตุการณ์นั้น รู้เลยว่าโอ้สิ่งหนึ่งที่ขาดจากใจของเราคือกรุณา และเราจะทำไงเราก็ต้องฝึกตัวเราเอง ฉะนั้นปัจจุบันก็เช่นเดียวกันโยมแต่ละคนก็ทุกข์พอแรงแล้ว ไม่ต้องเอาทัวร์ไปจอดหน้าบ้านเขาอีกหรอกเขาจะเป็นทุกข์อีกสงสารเขาเออ ฉะนั้น เวลาที่มีเหตุการณ์อะไรต่างๆให้กลับมาดูว่าเวลาที่เรามีความทุกข์เราเดือดร้อนแค่ไหนเหมือนกันเวลาที่คนอื่นทุกข์ก็เดือดร้อนแบบนั้น และตัวกรุณาสัตว์ที่มีความทุกข์มันเป็นอยู่สองกรณีโยมในขณะที่เราเห็นในขณะนั้นอย่างหนึ่งกับการกระทำกรรมใดๆก็ตามที่เราเรียกว่า สิ่งไม่ดีหรือกรรมชั่ว เราเห็นคนกระทำปาณาติบาต เราเรียนมาว่าถ้าทำปาณาติบาตตายไปก็เข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรกประมาณนี้นะ รู้ได้เลยว่า เขาช่างน่ากรุณาเพราะต่อไปแม้ตอนนี้เขายังไม่ได้รับความทุกข์ก็จริง แต่เมื่อใดก็ตามที่กรรมชั่วส่งผลให้เขาได้รับเนี่ยเขาต้องไปเกิดในอบายแน่เนี่ยเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะรู้ได้เลยว่าเขาเป็นสัตว์ที่ควรแก่กรุณา ประการนี้สามมุทิตาพลอยยินดี พลอยยินดีเนี่ยอารมณ์ของตัวมุทิตาคือ ผู้ที่มีความสุขเขาเรียกว่าสุขิตสัตว์บุคคลผู้มีความสุข และท่านกล่าวว่าบุคคลที่มีความสุขเนี่ยคือคนที่เขาสวนเสเฮฮา กินเหล้าสังสรรค์อะไรแล้วเขามีความสุขนะมันแปลกนะบุคคลเหล่านั้นน่ะ กลับเป็นอารมณ์ให้กับมุทิตาได้ แสดงความยินดีกับเขาไม่ได้หมายความว่ายินดีกับการกินเหล้าสังสรรค์อะไรของเขานะแต่ใส่ใจถึงความสุขที่เขามี ต้องแยกให้ออกไม่ได้หมายความว่าเราไปส่งเสริมให้เขาทำผิดศีล ส่งเสริมให้เขาไปเที่ยวเตร่เฮฮาไม่ใช่แบบนั้นแต่ ในขณะนั้นเขามีความสุขที่เราควรจะพลอยยินดีกับเขา เราต้องแยกว่าอันไหนเป็นอารมณ์ของกรรมฐานได้กับความประพฤติของเขาเราต้องแยกกัน เดี๋ยวจะเข้าใจว่าเราไปส่งเสริมให้เขาทำความผิดไม่ใช่แบบนั้นนะ ส่วนอุเบกขาคืออย่างไร พยายามที่จะช่วยเหลือในคราวที่เขาได้รับความทุกข์ ก็ไม่ได้แล้วหรือทำอะไรมีการเจริญเมตตากรุณามุทิตามาก่อนหน้านั้นแล้วภายหลังวางใจเป็นกลาง สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน ไม่มีใครพ้นจากผลของของกรรมที่ตนได้กระทำเราใส่ใจแบบนี้ เมื่อใส่ใจแบบนี้กรรมฐาน ที่จะเกิดขึ้นแก่เราทุกวันได้ณปัจจุบันโยมโดยที่เราอาจจะไม่ต้องไปสถานปฏิบัติธรรม ไปอยู่วิเวกเพราะกรรมฐานบางอย่างเป็น กรรมฐานที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้เนี่ยเมตตาเนี่ยเป็นกรรมฐานที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราได้ ส่วน การใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของสัญญาอาหาเรปฏิกูลสัญญา นะเกี่ยวกับเรื่องของอาหารการกินที่เป็นของปฏิกูลตรงนี้เราอาจจะ ไม่คุ้นเคย และถ้าเราใส่ใจถ้าใครมี มีปกติที่ชอบ ใส่ใจเกี่ยวกับปฏิกูลและทำให้ ใจของตนเองไม่กระเพื่อมอันนี้ก็เหมาะ แต่ถ้าหากว่าใครใส่ใจแล้วทานข้าวไม่ได้อันนี้ก็เปลี่ยนกรรมฐานเพราะวันเดี๋ยวจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพ เพราะกรรมฐานมันจะเหมาะกับจริตของตนของตน เราต้องเลือกให้มันเหมาะกับเรา ส่วนอรูปกรรมฐาน อรูปกรรมฐานนี่ก็เป็นอะไรที่พิเศษเราจะต้องได้ฌานก่อนนะ และฌานนั้นจะต้องอาศัยกสิณถึงจะเจริญอรูปกรรมฐานได้ ฉะนั้นในส่วนเบื้องต้นเกี่ยวกับสมถะ ที่อยากจะมาแนะนำและญาติโยมสามารถเข้าถึงได้ก็คือการเจริญเมตตา สามารถทำได้ทุกวัน การเจริญพุทธานุสติ เนี่ยสามารถเจริญได้ทุกวัน เวลาที่โยมใส่ใจเกี่ยวกับเรื่องของกรรมฐานแต่ละอย่างแต่ละอย่าง อันนี้เป็นส่วนที่อยากจะให้ญาติโยมทั้งหลายได้เห็นว่า ตัวอารมณ์ของกรรมฐาน เราหยิบ พุทธคุณหรือระลึกถึงพุทธคุณเก้าบท กลับไปกลับมาอย่างอาตมาเนี่ยถ้าหากว่าไหว้พระสวดมนต์ หลังจากไหว้พระสวดมนต์แล้วจะเจริญกรรมฐานบทพุทธานุสติ โสภควาอิติปิอรหัง แม้เพราะเหตุอย่างนี้อย่างนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเป็นพระอรหันต์เพราะอะไรกว่าที่พระองค์ได้ทรงพระนามว่าพระอรหันต์เพราะเป็นผู้ไกลจากกิเลสเราก็รู้ ว่าพระองค์ไกลจากกิเลสยังไงเป็นผู้กำจัดข้าศึกคือกิเลส เป็นผู้ทำลายซี่คำแห่งสังสารจักรเป็นผู้ควรแก่ทักขิไณยวัตถุมี จีวรเป็นต้นเป็นผู้ไม่มีที่ลับในการกระทำบาปเนี่ยใส่ใจอย่างนี้ แล้วก็ ไล่ต่อไปว่าสัมมาสัมพุทโธพระองค์เป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองตรัสรู้ทุกข์โดยความเป็นทุกข์ตรัสรู้สมุทัยโดยความเป็นสมุทัย ตรัสรู้นิโรธโดยความเป็นนิโรธตรัสรู้มรรคโดยความเป็นมรรค ทุกข์เป็นธรรมที่ควรกำหนดรู้พระองค์ก็กำหนดรู้ทุกข์นั้น ตรงความเป็นจริง สมุทัยเป็นธรรมที่ควรละพระองค์ก็ตรัสรู้ตรงตามความเป็นจริงว่าเป็นธรรมที่ควรละนิโรธเป็นธรรมที่ควรกระทำให้แจ้งพระองค์ก็ตรัสรู้ตามความเป็นจริงตามนั้น มรรคเป็นธรรมที่ควรเจริญนั่นก็ใส่ใจแบบนี้ คือใส่ ใส่ใจโดยประการที่คุณของพระองค์ปรากฏมีจริงเป็นจริงในขณะนั้นแต่ตรงนี้ต้องอาศัยปริยัติเราต้องไปเรียนก่อนว่าอรหัง มีความหมายว่าอย่างไร โยมเคยกราบพระแล้ว กราบแล้วรู้สึกเฉยๆกับกราบแล้วรู้สึก มีศรัทธาเลื่อมใสมีปีติเคยสังเกตไหม อาตมาก่อนออกจากวัด บวชใหม่ๆนะ ออกจากวัดต้องกราบก่อนละกราบก่อนกลับมาถึงวัดก็ต้องกราบ กราบไปกราบมามันเฉยโยม เอ๊ะพอเฉยมันสังเกตว่าทำไมเรากราบพระแบบเฉยๆก็เลยใส่ใจว่าเรากำลังกราบอะไร อาศัยพระพุทธรูปนั่นแหละนึกถึงคุณของพระองค์เรากำลังกราบอะไร เรากำลังกราบพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไม่มีกิเลสยกให้สามอย่างก่อน ไม่มีราคะไม่มีโทสะไม่มีโมหะแล้วก็กลับมาที่ตัวเอง เต็มเลยโยมราคะโทสะโมหะยังอยู่อ๋อเรากราบบุคคลที่ไม่มีกิเลสแบบที่เรามี แล้วก็กราบลงไปที่นี่มันจะนิ่งกว่ากันเลยอันนี้เป็นอุบายนะ อันนี้สำหรับตัวอาตมาเอง แต่ละคนแต่ละคนจะมีวิธีไม่เหมือนกัน ฉะนั้นเวลาที่เราได้ยินได้ฟังหรือเราอยู่ในสถานที่ใดก็แล้วแต่ ถ้าเราสามารถหยิบฉวยอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วทำให้ใจของเราเป็นกุศลได้อันนี้สำคัญ แต่ถ้าหยิบฉวยพลาดไปไงโยม เรื่องเดียวกันนั่นแหละแบบเมื่อสักครู่ที่อาตมาเล่าเรื่องหมา ที่คอเปื่อยนั่นแหละ